เอา
เดี๋ยวห้องก็ตัดต่อ
ครับผม มื้อนี้
สวัสดีนะ
พ้อกันกับ ช่อง
สวัสดีครับ สบายดี
อีสานพลัดถิ่น
อีสานพลัดถิ่นครับ
ครับผม
เสี่ยวกันกับอันช่องอัน
บ่าวขาดง
อีสานขาดงลูกข้าวเหนียวครับ
มีหลายช่องนี่
หมู่แต่สมัยเรียนนำกันพุ้นละ ปีใหม่มาพ้อกันครับมื้อนี้
ครับ
มา
สังสรรค์
ลัวครัวบ่าวเสมาวครับ อันนี้ก็รุ่นเดียวกันครับ
แต่ว่าโคตรลืมแมท
หมูเส ทวดนี่ทวดนี่
ทวด ทวด ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้เฒ่าผู้แก่มันก็มาเล่นนำครับ ปีใหม่
80 บ่ได้เลย
ครับ ผู้เฒ่ามาครับ
มาเยี่ยมชม มาเล่นนำครับ
ส่งท้ายปีเก่าครับ มื้อนี้
ครับ ครับกับหลาน
เอาใส่
ครับ
พ่อแม่ไฟมันเหี้ย
ครับ
ว่าบ่าวเสมา มื้อนี้
ครับ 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 ครับ
สิย่างเนื้อสู่กินครับพี่น้อง
เป็นย่างเนี่ยครับ ครับ ครับ
เตาครับ ประดิษฐ์เองนี่ครับ บ่าวเสมาประดิษฐ์เอง
ครับ อันนี้อันตัวต้นแบบครับ ต้นแบบ
นั่งอู้ได้พ่อ
ต้นแบบครับ ต้นแบบ
ครับ เอานั่ง นั่งนี่
เบาสะบัด เบาครับนี่
ทำจากหยังนี่
นั่งเสร็จได้ป่ะ
ถังสีเป่า ถังเหล็ก
โอ้
แล้วก็
ที่ขาวัว
ถังใหญ่ แล้วก็ถังน้อย ถังสีน้อย เจาะหูครับ เจาะหูแล้วก็อันนี้ก็เจาะหูกัน
ได้การ ได้การ จะทิกดูเลย
คนจับ
พลาดมันครับ พลาดในการขำหมู
นี่ล่ะ
ทานประมาณ
ของแท้
ได้มีประสบการณ์
สามสี่ก้อน ได้เป็นชั่วโมงพุ้นละครับพี่น้อง
โอ้ วัดบึงนี่ครับ
บ่าวเสมาประดิษฐ์เองครับ
ครับ ครับ วัดบึง เออ ครับ มักเพลงคุณ คือว่าเป็นคุณศิลปินไปเคาะเพลง
นี่ครับ ย่างไปประมาณ 1 นาที
ครับผม
เป็นใด หน่อยปอกๆ แล้วเตาบ่าวเสมาได้การอีหลีพี่น้องเอ้ย คิดเองทำเองพี่น้อง แต่ว่าสิร้อยเบิ่งไผก็บ่จักดอก อาจสิเบิ่งในยูทูบมันล่ะ ว่าได้การของแกอยู่ดีพี่น้อง
นั่นแสดงเล่นนี่มาที่นี่ เล่นนี่ที่นี่
พริกเนี่ย พริกเนี่ย เลี้ยงแล้วบ่
ครับ
เออ เป็นไงครับ เนื้อย่าง เนื้อย่าง
ละงามครับ ละงาม
งาม
ของเบาๆ ผมไปออกน้ำดอกที่เป็น
เบิ่งคนย่างนะครับ คนย่างหน้าตามันจะเสีย
มีแต่ผู้บ่าวที่ครับนั่งอยู่นี่
ติดต่อได้เลยใครสนใจ
อันนี้บ่าวโอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ่าวสุ ครับ บ่าวสุกีดก็มาคือเก่าครับ
เต้นตาอยู่ห่ม
สร้างกาฬสินธุ์
บ่าวสุกีด
ครับผมเนี่ยไอ้แฟนน้องไว้ ว้า
มาเอาแม่แก่ข้าวนี่
แก่ข้าวเนี่ย
บ่ นี่ครับนี่ หน้าตา
เจ้าของช่องเพิ่น
เจ้าของช่องอีสานพลัดถิ่นครับ
ตัดตัวเล็กน้อยครับ
มื้อนี้ได้พ้อกันก็เลยได้มาเป็นตากล้องให้เพิ่นครับมื้อนี้ เอานัวหัวม่วนกันไปพี่น้อง
อันนี้เลย
พบพ้อกันไปครับ พบพ้อกันไป โดนๆ พ้อกัน ปีหนึ่งเที่ยหนึ่ง เอาจักหน่อย มาจุเนี่ยนำกันพี่น้อง จุเนี่ย จุเนี่ย บ่าวเสมาไปเฮ็ดแจ่วอยู่
สต็อปไปก่อนนะ สต็อปไป สต็อปไป
กำลัง
จุไป
เอานี่ครับ ชุดใหม่ครับ เมนูต่อไปเป็น
เชฟ เชฟใหม่
เมนูหมูครับ หมูหั่นเนื้อครับ เนื้อคือเนื้องัวครับ อันนี้เนื้อหมู อันเมนูเนื้อนี่ หมูบ่าวโอลิเวอร์ครับ บาดนี้
ครับผม สวัสดีครับ
ว่าหั่นบ่าวเสมาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอโทษครับ
บ่าวเสมาอัน
แจ่วเว้ย
เฮ็ดแจ่ว โอ้ย
ในคำ
แจ่วสูตรใดน้อพี่น้องบาดนี้
ในคำ
ในคำมันแช่น้ำพี่น้อง
แล้วคนบ่มีแก้ว เอาแก้วไว้ไหนบ่วะ ไปยังเด่น ไปยังเด่น 8 โมง
เอาพี่น้อง
มาจุ
นั่ง นั่ง นั่ง
นั่น เราไป
ม่วนกันจักหน่อยพี่น้องบัดนี้ เหลือแต่ขี้ลูกฟ้อนละบาดนี้
เออ เอา
เป๊กกัน
โดนๆ พ้อกันครับ
นั่นฮ้อนๆ เพื่อน
พ้อกันเที่ยหนึ่งบาดนี้ หัวล้านไปครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย บักใดก็ได้ <laughs> จำความได้แต่เรียน ม.3 นำกันพุ้นละ
เรียน ป.1
เอาบัดจบนั่นแม่
โอ้
ไปนับแต่ ป.1 พุ้นบ่
เอ้า มึง
หมายถึงจำความได้แม่หนีจากกันน่ะนะ
มีสาระกว่านั้น
เออ
แต่ก็
นี่ล่ะมันสาระแล้ว
15 ปีอยู่นี่
เออ
38
39
39
เข้าใจไว้ชิมนี่
39 มื้ออื่นนี่
กูบ่ทันถึงนี่
ว่าตัวโอ้โห อยู่บ่ 38
อันนี้ 18 18 อันนี้พี่น้อง 18 เด้นี่
บ้า สมองมาเด้อ
18 ดีจริง
คันละเสียกบูนี่
โสด โสดว่าแม่
สดทุกคนครับ
โสดเบิดครับ โสดเบิด
ย่างเนื้อย่างหมูครับ
เอาเนี้ย เอาเนี้ย
มากันเนี่ย
เกี๊ยวใส่เกี๊ยว
พักพอมั้ยเพี้ยน
โอ้ย นั่น เอาไม้แน่ เอาไม้แน่ ซ่าๆ เนี่ยเนาะ เออ กล้องบ่ทันดี
แซ่บๆ ครับ
เออ นั่นล่ะ
ใส่เลือดจุบ่
คุณแล้ว
ใส่เลือดบ่
ย่างเนี่ยครับ
คุณแล้ว
สมชื่อซ่องเลย
สุดยอด
เลียนิ้วโป้นิ้วชี้พร้อม คักๆ แต่ว่ามื้ออื่นนัดกันนี่ครับ เออ บ่แม่นเว้าผิด มื้อแลง มื้อแลง
เลย
แต่ว่าจักสิไปได้บ่ไปได้เด้อ
เมียสิด่าบ่ด่าบ่
รั่วแล้วพี่น้อง รั่วแล้วตอนนี้
ย่านบ่ฮอดปีหน้านี่หลับก่อน
บ่มีดีครับหอม
เออ
บ่ไปยังเพื่อนบ่มี
แค่อะไรดีนะเรียนแพทย์
ผักกระแยงไว้โอ้ผักกัน
แถว
แต่ว่าขี้มุม
แม่ผักใส่แน่นะ
แต่ว่าขี้มุมปีหน้าอยู่ดอก
เนี่ยส่วนพุ่น
เหลืออีกบ่กี่ชั่วโมงครับ
มาจักสองสามใบเพราะใส่มันเขียวๆหน่อยนะ
พอเดิบกันครับมื้อนี้ครัวบ่าวเสเมา บุกครัวบ่าวเสเมาพี่น้อง
แนะนำรถสเสียนะครับ
บ่าวสุกิตเคยเห็นอยู่ในช่องอีสานขาดงลูกข้าวเหนียว
หาปลามา
เหนียวมักรสจะเกีย
คลิปแอวหนูคลิปแอวหนู
มัก เอ้ยเหนียวมักสิ
เออห้วยเห็นมันแซ่บ
คันเขากี้ใครบ่
น้องไส้เสเมา
เขาลงมาเขากี้เสียนายสมัยไม่
เบิ่งเบิ่งหน้าตาพี่น้องสองคนนี่บ้านลูกคนละพ่อละแม่
เขาตาชอบรอ
โดยซอยโดยซอย
รอคนละแนว
ซอยบางไอ้เฮ้มันแหย่
เงี้ยคืออย่างเฮ้ย
เขียว
เทสเทสสอบ
โสดตลอดครับโสดตลอด ปีหน้าก็โสด
ผมเข้ม
อันสาวโสดมาทางพี่เด้อครับ เด้อ
หน่อยบ่
อันนี้มีแต่บ่าวโสด
แซ่บแล้ว
มากินจูเนียร์กันครับ มากินจูเนียร์กัน
หน้าหน่อยจักเปียงอะไรเปียงเยอะๆอะไร
ครับผมครับเรียบร้อยครับ
เป็นไดครับย่างแบบธรรมชาติใส่เกลือย่างเดียวครับพี่น้อง
แซ่บพวกเราเลยครับ
พุ่นแล้ว
สุดยอดแล้วบ้านๆครับ
เอาพี่น้อง
ย่างเนื้อ
อีสานพัดทินฝากไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิถ่ายคลิปไปเข้าดาวมื้อแลงสู่เบิงสู่เบิงพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ฝากไว้พี่น้อง พบพ้อกันครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับ
ครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ
หลังนั่งเป็นนั่งนั่ง